ครับ <coughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะ ดับ10ล่างนี่ก็ ยังไม่หลุดนะครับ1 2 3 4 5สูตร5สูตรยังไม่หลุดนะดับหลัก10ล่างนะครับ งวดนี้มีสูตรที่มันซ้ำกัน โอ้ดับซ้ำกันตั้ง3สูตรนะครับ แต่ก็เป็นโอกาสดีนะดับซ้ำหลายสูตรก็ถือว่า ยืนยัน ความแม่นของแต่ละสูตรนะครับ แต่ก็ไม่แน่เสมอไปครับดูให้ ดีๆกันนะ งวดที่แล้ว9มันดับหลัก10บนนะแต่ว่า อาจารย์ก็มีเลขเด่น9นะก็เลยพยายามที่จะ ไม่ดับนะก็ยังมีเลข9อยู่ สุดท้ายนะที่จะมาทำหวยแพรแล้วก็ที่จับ2ตัวนั่นแหละ9 7ก็มีนะในห้อง VIP ครับ แต่บางคนก็ไปสนใจ3ตัวมากกว่า หลักร้อยอาจารย์มาเปลี่ยนทีหลังก็เลย จับให้ไม่ครบครบได้แต่หวยแพร ไม่เป็นไรครับงวดหน้าเราก็เอากันใหม่ครับ เล่นหวยถูกทุกงวดนี่เป็นอันตราย นะครับ โอเคครับเรามาดูหลัก10ล่างนะครับดับหลัก10ล่างนะ อาจารย์ก็รู้สึกเหนื่อยมึนตึงไปหมดเลย หลายวันติดกัน คิดว่างวดนี้ว่าจะฉลองอีกสักงวดที่ว่าถูกกันหน้าจอเต็มๆนะ ก็แปลว่าถูกไม่ครบ นะครับ ไม่ครบถ้วนนะ อดทนนะครับเดี๋ยวเราก็ได้อยู่แล้วนะใจเย็นๆหน่อย นี่ดับหลัก10ล่างนี่ก็เอามาใช้ ประกอบในการตัดนะแต่ว่าถ้ามีเด่นอยู่ห้ามตัดนะครับเดี๋ยวจะพลาดเหมือน ดับ10บน แต่ดูแล้ววันนี้ก็ดับหมดนะอาจารย์เช็คดูแล้วนะ อย่างงวดที่1นะดับ1ออก06ครับ งวดที่1ดับ5ครับดับ5ออก89งวดที่2ดับ1ออก06งวดที่3ดับ9ออก07นะครับ ดูต่อไปเรื่อยๆครับ จดว่าแต่ละสูตรนะครับอาจารย์ทำให้ดูเหมือนเดิมครับใช้ได้อยู่ วันที่แล้วก็มีคนถูกอยู่นะหลายหลายคนด้วย ทุกท่าน ก็ร่วมมือร่วมใจกันทำนะครับ มันก็รู้สึกเหนื่อยล้ากันไปนะทั้งคนดูทั้งคนทำ นะครับ แต่สงครามเลขยังไม่ยุตินะ ดำเนินต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่ ผู้เล่นต้องการเงินและก็เจ้ามือต้องการเงิน ต่างฝ่ายต่างต้องการที่จะเอาของกันและกันนะครับ เจ้ามือหนีตายด้วยการ อั้นเลขเยอะมากแต่ละงวดนี่ ใครดังไม่ได้พวกอั้นหมด เป็นเจ้ามือใจไม่ถึงกลัวเสียเงิน ยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง วันนี้อาจารย์คำนวณดูแล้วนะบนล่างนี่ เข้าท่านะเดี๋ยวค่อยๆตะล่อมตะล่อมอีกทีนึงครับค่อยๆบีบด้วยความ ใจเย็นๆนะอย่าเร่งรีบ ห้อง VIP ก็รอหน่อยครับอาจารย์จะทำให้ นิ่งและมั่นใจมากกว่านี้ก่อนตอนนี้ดูลาดเรา สอบสวนสืบสวนแต่ละสูตรก่อนนะครับ จับถอดเสื้อผ้าแก้กางเกงออกให้หมด อย่าได้ มี เล่ห์เหลี่ยมอย่า ให้พกกล้องพกวิทยุดักฟังเลยนะ ว่าเราคุยอะไรกันในนี้ น่าเปรียบเสมือนการสืบสวนนะครับพูดไปก็ นะ ดีกว่าหมุนเฉยๆที่ดูตัวเลขครับก็เป็นบทความประทับ ลงบนหน้าจอ เป็นการพูดทับลงไปแล้วก็ดูสูตรไป ครับ งวดที่149ครับดับ0หลัก10ล่าง ออก83งวดที่150ดับ9ออก36 งวดที่151ครับดับ3ออก92งวดที่152ดับ4ออก30งวดที่153ดับ3ครับงวดแล้วก็ยังดับอยู่นะ งวดนี้ดับ4ครับคืองวดวันที่1มีนาคม2565ครับ1มีนานะครับจดไว้เลยนะว่าดับ4หลัก10ล่าง วันนี้จะได้อีกสักกี่วิดีโอนะ ต้องเปลี่ยต้องมึนละอาจารย์ หลุดปากออกมาอีกแล้วครับว่าจะไม่บ่นให้ฟังนะ สู้ๆครับทุกคนนะอาจารย์เหนื่อยกว่าแต่ก็ยังสู้อยู่ ทุกคนก็ รอทีเด็ดฟันเจ้ามือ สลับกัน นะครับ วันที่แล้วก็ดับอยู่ทั้ง5สูตรนะ ท่านไปดูช่องไหนมาบ้างช่องไหนแม่น ก็ดูต่อไปครับอย่าทิ้งนะ ของอาจารย์ก็ มีผิดมีถูกเหมือนกันขนาด เดินยาวๆแต่ว่าที่แล้วแต้มนี่นะสุดยอดมาก110หน่วยแต้ม10หน่วยล่างนะ แล้วก็อีกหลายสูตรครับที่อาจารย์คัดขึ้นมาแล้ว บางสูตรก็ยังหา อยู่กับว่าสูตรไหนก็มั่งเพราะว่าพยายามจะอัพขึ้นมาให้เยอะให้ท่านได้ตามได้นะ แล้วก็สูตรใหม่ก็จะสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับ สูตรใหม่จะ อัพขึ้นมาเรื่อยๆ แต่แล้วงวดนี้มีความหนักใจมากนะการตัดสูตรนะ บางทีโดนสูตรมันหลอกล่อครับ หลายๆงวดแล้วที่เจอมาครับ เสียววาบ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  ถึงขนาดว่านอนหลับ ยังคิดฝันเลยนะ เมื่อคืนนี้ก็ฝัน เลขตลอดเวลาหลายๆคืนติดๆกันแล้วครับ อาจารย์มุ่งมั่นมาก มุ่งมั่นมากๆอยากให้ถูกกันทุกคน แต่ว่าถ้าออก569นี่596นี่เจ้ามือเจ๊งระเนระนาดเลยนะ เพราะว่าเลขนี้มันดังมากครับ เขาก็เลยไม่ยอมให้ออกหรือมั้ง นะ เพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สินของเขานะ งวดหน้านี่ดูท่าทางแล้วเลขเก่าๆนี่จะมีอยู่นะ เลขเก่าจะมีอยู่เพราะงวดนี้มันออกเลขล่าง5กับ7มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ สรุปแล้วเลข3ตัวเองวันนี้นะบนล่างนี่ มี5 9 7 5 7ล่างนี่ งวดก่อนเหมือนกันนะ308 3กับ0งวดต่อไปเนี่ยอาจารย์ดูแล้วนะก็เลขบนเลขล่างนี่ จะมี บนมีล่างมีซ้ำๆกันอีกเหมือนเดิมนะ โอ้นี่นะ อย่างงวด36ตัวนี้นะ6บน6ล่างนะ นี่มา9บน9ล่าง8บน8ล่าง3บน3ล่าง7บน7ล่าง5บน5ล่าง เนี่ย มันเป็นอาถรรพ์อะไรนักหนาเนาะ เลขมันถึงได้ ซ้ำบนล่างบนล่างบนล่างอีกงวดใหม่นี้บนล่างจะต้องมีเลข ซ้ำกันอีกนะ โอเคครับมีเสียงดังแล้วเราจบกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะทำจุดเพิ่มให้นะครับไม่ต้องเสียใจนะครับกอดคอกันไว้สู้กันไปนะครับ อย่าเสียใจ คนที่ไม่ถูกนะคนที่ถูกก็ดีใจกันไปนะครับ ส่วนอาจารย์ยังแม่นอยู่อีกเยอะครับ โอเคนะครับ